สีอะไรคะเนี่ย สีอะไรขนมสีอะไรคะ
สีม่วง
ชมพู นี่สีอะไรคะ
สีเขียวพอแล้ว
อันนี้ราคาสีอะไร
ไอ้นี้มูแล้ว
อันนี้สีอะไรคะ เนี่ยอันนี้สีอะไร
สีส้ม
สีส้ม อันนี้สีอะไรคะ
สีดำ
นี่ล่ะ
สีเขียว
อันนี้ราคาสีอะไรละ
สีสีเหลือง
โอ้สีเหลืองเหรอคะ เอ แล้วอันนี้สีอะไรคะ
สีเขียว
สีเขียว พี่เน่าสีอะไรคะ
สีเขียวสีฟ้า
อ๋อสีฟ้า แล้วอันนี้ละสีอะไร
ลงมาแล้ว
อ่ะห่วงนอนแล้วเหรอ อันนี้อันนี้สีอะไร บอกป้าก่อนนี้สีอะไร อันนี้สีอะไรคะ สีอะไรคะ นี่สีอะไร
สีสีฟ้า
อ๋อ สีฟ้า สีเดียวกับพี่เน่าปะคะ
อืม
ใช่ไหมคะ กินนมไหมคะลูก
กินค่ะ
กินค่ะ
ไปกินข้าวกันปะ
อ๋อ